น้ำแห้งขึ้นเรื่อยๆ โอเคมันยกอีกจะบาทสองบาทก็เมื่อแล้วจ้ะ ได้พอปิ้งแรงแล้ว ขี้เหงื่อแท้ อุ้ยปลายังบอกเคน โอ้ได้คู่บาทเลยอยู่นี่ ว่าใดว่าใดบาทนี้ อันดีอุ้ยปลาก้อนหินมาแล้วปลาก้อนหินมาแล้วอ่ะพี่น้องหลายคนสิสงสัยนี่ดินี่เด้อจ้ะหน้าตาปลาก้นหินหรือปลานิโม
สวัสดีครับกับผมบ่าวเคนสติ๊กอีสานพ่อกระเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
สวัสดียามบ่ายๆ
ไปสาม
ฝนมา ฝนมาซ้ำพี่น้องหลังจากที่เราไปเก็บเห็ดตอนเช้าเนาะ
แม่กินยามเที่ยง
เก็บเห็ดมากินยามเที่ยงสักพักแล้วฝนตกตกได้สักพักตอนนี้ฝนเริ่มจะหยุดแล้วแต่น้ำอ่ะบ่าวเคนไปดูน้ำใกล้ๆบ้านเนี่ยนะครับมันกำลังขึ้นกำลังแดงเดี๋ยวสติ๊กไปยกยอ
มุมภาพบรรยากาศหน้าบ้านพี่น้อง ภูเขาเป็นทะเลหมอกหลังฝนตกสวยมากเลย
สดชื่น สดชื่นสดชื่น
ตรงที่เราสิไปยกนี่อยู่นี่เด้อจานอยู่ใกล้ๆนี่นี่ต้นไม้ตรงนี้ใกล้ๆนี่ย่างไปก็ได้
ต้นไม้ใหญ่ต้นนี้
แต่บอกเคสติ๊กสิขับรถไปเนาะ
ครับใกล้ๆนี่ไปดูเชือก
ไปไปลุ้นกันจ้ะว่า น้ำแดงๆนี่ปลาอย่างสิมาเข้ากระดุ้งเฮาเนาะ มาถึงแล้วจ้า นี่น้ำกำลังมาเลย ดำแดงมาเลย นะ ขุ่นข้นมาเลยจ้ะ ฝนเพิ่งหยุดน้ำสิมาเรื่อยๆได้นี่ ระวังเด้อบอกเกณฑ์เด้อ อุ้ยไปอุ้ยไปไปงมตามเด้อ <laughs> ว่าหยอกพี่น้องมันบุลึกดอกจานน้ำอยู่นี่ค่ะ หินได้บอกเคนยับลงอีกบอก
ไม่มี ไม่ค่อยเห็นเลยรับได้แล้ว
มีแถวนี้ค่ะ เอาลองเบิ่ง <laughs> ถ้ามันเชี่ยวแห้งก็ยับไปพุ่นเด้อ ค่ะพี่น้องมาลุ้นกันจ้า สติ๊กลงมาข้างล่างแล้ว บังใบบอนน้อยนึง เห็นอยู่ดอกจ้า
ค่อยแปลงเดี๋ยวค่อยแปลง
บอกเคนกับสิยบหาที่โมโม เป็นไดเป็นไดนุ้ยมีแล้วหนึ่ง สอง เด้ สองตัวแรกจ้า ว่าใดว่าใดเห็นแล้วเห็นแล้วหนึ่งตัว โอ้ยตัวเดียว
ไปต้นไม้
กำลังมาอ้าหล่นซ้ำ <laughs> อยู่นอก
ก็
ว่าไงว่าไง
โอ้โห
เดี๋ยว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 
มีอยู่มีอยู่ เอ้า
รอดซ้ำ
มันรอดบ่
มันห่างแต่ติ๊กว่าสองเซนครึ่ง
จะได้เปลี่ยนสะดุ้งใหม่บ่
<laughs> อันนี้หาเอามาแต่บ้านอันใหม่เจ็ดศอก ความห่างของสะดุ้งสองเซนครึ่ง อันเก่าสองเซนแต่กระดุ้งหันหกศอกเนาะ เอาลองเบิ่งถ้าเงียบก็แสดงว่ามันรอด
มันรอด
จริงปลาอยู่นี่หลายหลายจ้ะแต่บอกเคนว่าสะดุ้งแบบนี้มันเบา แต่ว่าขนาดปลาแถวนี้มันยันโบโบบวกกับ ขนาด
เขาเขียนถ้าว่าบอ
แมน โอ้กำลังสิรอด <laughs> แต่ว่ารอบก่อนเขามาเขาก็ได้ใหญ่กว่านี้บ่แม่นบ่ปลา
ก็คือมีหลายไส้
เนาะ อ่ะบอกเคนพูดปลาเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อจ้า
โอ้โหมาแล้ว
โอ้โอ้ย บ่เห็นปลาบ่เห็นบังพอดีเดี๋ยวสติ๊กหาหมู่ใหม่จ้ะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เนี่ยอยากได้ไส้นี่แหละมาแล้วปลาเริ่มมาแล้ว มาแรกๆให้ยกปิ้วยกปิ้ว บ่ได้เอาลงให้พี่น้องเบิ่งสี่ห้าบาทก่อนหน้า ยันปลามันยังบ่ออกนะบอกเคนเนาะ
แม่
เพราะว่าน้ำมันเพิ่งมาจ้ะอุ้ยหลอดไฟ <laughs> น้ำเริ่มไหลขึ้นไหลขึ้นแล้วเด้อนี่เด้อ อ่ะสติ๊กจะมายืนมุมพี่ก่อน ยืนเชิงบอกเคนมันสิ เนมบ่เห็น สติ๊กต้องอยู่กับลมจะยันฝนถือกล้อง นี่นี่อยู่ฝนกะฝนลินลิน
ปลาค่ะส่วนมากมันจะลบอยู่ฝั่งพวก
เนาะ
ก้อนหินปลา
มันนี่บอกเคนไปบ่ได้ได้มือนี่น้ำลึกเด้
ได้มือนี้ น้ำแห้ง
น้ำเชี่ยว อันนี้มาแล้วมาแล้ว โอ้ยบาทละโตก็เอา ยกเมื่อคืนนี่หันเอาให้แม่น้องเจ้านายให้ปลาตุ่มไว้มกสติ๊กบ่ได้เอามา จากปลาดุกจากปลาเสื่อมอยู่ค่ะปลาแซบเด้ อยู่นี่ค่ะ บ่อนปลาก้นหินหันน้ำจำนี้หันยันบ่ออกนะบอกเคนเนาะ
บ่ออก
ต้องน้ำไหลกว่านี้จังไปยกได้
น้ำไหลตรงนี้ต้องเสมอกันหมดเนี่ย
เนี่ยต้องต้องเสม
และต้องไปยกทางนู้นให้ได้อยู่
แม่ ต้องเสมอนะที่นี่คือมันถือว่าเป็นตะพักบ่อนนี้จากพี่น้องมันเส้นเดียวกันน้ำกับนี่มันสิเสมอกันเลยหรือว่าขึ้นมาข้างบนแบบนี้ขึ้นตลิ่งข้างบนแบบนี้จังไปได้บ่อนนั้นนะบ่อนที่เขายกปลากด หินหลายๆค่ะแต่บ่อนท่านค่ะมันเสี่ยงอย่างนึง
ต่อเนาะ
ตอไม่หลายเสี่ยง ไอ้ยอเฮาติด เมื่อกี้นี่ปลาโดดแล้วเด้อจ้ะบ่อนนี้ค่ะแนมดีๆค่ะปลาโดดดุ้ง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 เหรอมาเล่นน้ำแล้ว นะมาลุ้นกัน สะดุ้งห่างดอกยกเบาจ้ะ สะดุ้งนี่ค่ะ โอ้ได้ใบตอง <laughs> ปลาตอง อ่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อจ้า โอ้โห อืม บาทละโตก็เอาบอกเค สั่นมะ เดี๋ยวนี้บอกเคนเริ่มเซียนแล้วเด้อยกยอเด้อ หลังๆมานี่ แล้วพี่น้องก็เป็นห่วงหลังอีกแล้วเว้อ
เป็นอย่าง
กินยาเลย
มันเบาตัวนี้มันเบา
มันเบาเนาะ
กับบ่เคนข้อเฮ็ด
<laughs> จะค่อยยกขึ้นได้เด้อ แต่ว่ามือนี่บ่เห็นโอดโอยดีขึ้นแล้วแม่นบ่
ดีขึ้นได้กินยา
กินยา กินยาเก่าที่สาวติ๊กเคยเป็นแต่ก่อนนั่นแหละที่สาวติ๊กไอ้ปวดกล้ามเนื้อจ้ะ
คืออยากเป็นก็เป็นมาเฮาย่าง
เอา
ก้มๆเงยๆก็เป็น
มันโรคอันนี้พี่น้องว่ามัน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 บ่หายดอก ไอ้พวกหมอนรองกระดูกนี่ค่ะ คืออยากเศร้าก็เศร้าคืออยากเป็นก็เป็น โอ้ยตัวใหญ่ๆมาติ้นไห้นะแม่เนาะเมื่อเลยเนาะ
เมื่อเลยนะ
เมื่อเลยตัวใหญ่ๆติ้นไห้ค่ะ ต้องบ่นปลานิโม่ผูบางปีเขาได้จักปลาข้อปลาดุกปลาหมอใหญ่แบบนะ
นี่ ต้องรอ
น้ำใหม่
ฝนเยอะๆกว่านี้
เนาะ
น้ำล้น
บ่อนนี้เขาเคยได้ปลาดุกเด้ ว่าใดว่าใดบาทนี้ อันดีหุ้ย
โอ้ปรากฏ
ปลากดหินมาแล้วปลากดหินมาแล้วอ่ะพี่น้องหลายคน
มาแล้ว
สิสงสัยนี่ดินี่เด้อจ้ะหน้าตาปลาก้นหินหรือปลานิโม่ นี่
<laughs>
น้องอดาเอิ้นปลานิโม่มันสิมีเงี้ยงแล้วจ้ะมันอยู่ในปลาปลากระแยงอะไรเนาะ
นี่ปลาเยี่ยง
บางพื้นที่เอิ้นปลาอย่างนะ
ปลาเยี่ยวเหี้ยบ่
ปลาเงี้ยวเหี้ยปลากด ปลากดหมูบอกไปเลยค่ะ
กดหมู
แซ่บ
กดหมูปลากดหิน
อยู่บ่อน้ำเคยยกค่ะโอ้ยเคยได้เป็นถังก็เคยได้นะบอกเคนเนาะ
เดี๋ยวรอให้น้ำมาคักๆก่อน
แมน
อาจจะสะดุ้งอันเนี้ยไปยก
อ่ะให้บอกเคนปลดปลาเนี่ยมารุ่นบาทต่อไปเนาะจ้า ย้ายที่ไปเรื่อยๆลองเบิ่ง เผื่ออุ้ยปลาปลาเคนปลาโดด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  อืมสองตัวฮันนี่ ย้ายที่ก็มีปลา อยู่นานๆเนี่ยมันตื่น น้ำก็รู้สึกแห้งขึ้นแห้งขึ้นจ้ะฮันดิ มันสิเสมอกันแล้วบอกเคน น้ำกำลังมาเด้อ ตอนแรกเขามามันเป็นน้ำตูนฮั่นอยู่ลึกอยู่นี่มันอยากเสมอกันแล้วนี่ ฝนตกหยุดแล้วมันก็ไหลมารวมกันเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อจ้า พี่น้องจ๋า มาอีกหมายนึงจ้ะหมายเมื่อกี้นี่ใกล้บ้านฮะ มื้อนี้ก็จังบ่มีปลาได้ปลาบ่กี่โตจ้ะ บอกเคนก็เลยว่าชวนมาหมายนี้ หมายนี้ค่ะเคยมาหว่านแห ที่ได้ปลาตะเพียนได้ปลานิลใหญ่ตะกี้นะจ้ะ แต่ตอนนี้น้ำมันมาพุ่น จำอะไรบอกเคนอย่าลงกว่านั้นได้ ลองเบิ่ง โอ้มันน้ำพู ปลาก็สิเล่นอยู่พุ่นเลยเนาะ น้ำแดงมากเลย บ่เคยมาจากเทื่อจ้ะลองมาเบิ่ง <coughs> มาลุ้นกัน ลงกว่านั้นบ่ได้เลยวิทยานี่คือท่วมหัวเด้อ <laughs> หาที่ยืน
ยกฝั่ง
ฮะ
หายกฝั่ง
เนาะ เอาลองเบิ่ง อันเด ได้หนึ่งตัว หามุมยก สักพัก เผื่อปลาใหญ่แล่น ปลากดปลาหยังก็มีจ้ะอยู่นี่ โอ้ยเพิ่นเพิ่นปลูกพริก
ค้าง ค้างหญ้า
ข้างหญ้า บ่เป็นหยัง โอ้ยเนาะยามน้ำเนาะอยู่นี่เนาะเพิ่งรู้ด้วยนี่ว่ายามน้ำเป็นแบบนี้ มาแต่เทื่อมีแต่น้ำลดแหละ วางสักพักก่อนจ้ะเดี๋ยวค่อยยกเนาะ ตอนนี้ย้ายที่มายกอีกฝั่งนึงจ้ะ จะติดถ่ายมุมสูงให้เบิ่งเด้อ ยืนอยู่สะพาน คุณบอกเคนไปคุณแล้ว ทับต้นพริกจะเจ้าเด้อว่ามีแต่ขี้เหงื่อบ่ อุ้ยนี่นี่นี่ ไอปลาตัวใหญ่ มันลอดมันขาดแล้วบอกเคน โอ้ย ถึงว่าคือบ่ได้ปลา น้องจ๋าน่ากลัวมากเลย นะ อืม เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อทางพี่กะ ตอนนี้น้ำขึ้นเต็มเลย น่ากลัวมาก พี่ น้ำกำลังมาเลยผู พัดเอากิ่งมงกิ่งไม้มา เดี๋ยวไปถ่ายใกล้ๆบ่าวเคนจ้ะถ่ายมุมสูงพี่น้องเบิ่งก่อนเป็นสะพานย่างมาจากพุ่น ขี้เหงื่อแท้ อุ้ยปลายังบ่เคน โอ้ได้กูบาทเลยอยู่นี่ ปลาขาวใหญ่กับ ท่อนไม้ ระวังเหยียบข้าวโพดกับเจ้าได้ มาลุ้นกันต่อจ้า โอ้รอดซ้ำ
รอด
รอดบ่อนขาดบ่หรือว่ารอดตัวน้อย
น้อย
ตัวน้อยเนาะ ง่ายหลายที่แล้วได้นี่ ว้าขี้เหงื่อบ่เคน มีแต่ขี้เหงื่อ เจ็บหลังได้นี่
อีกจักบาทสองบาทก็ ทำไปได้กันพาเพลินละ
บ่ได้ละเมื่อเนาะ น้ำแห้งขึ้นเรื่อยๆ โอเคมันยกอีกจักบาทสองบาทก็เมื่อแล้วจ้ะได้พอปิ้งแรงแล้วไปสองหมายแล้วจ้ะ น่ะดิ มีแต่ขี้เหงื่อนะ ไปบอกเคนเมื่อถือว่าสู่เต็มที่เราจ้ะมือนี่ มันไม่ใช่วันของเรา ได้พออยากพอกินก็พอจ้าไปเดี๋ยวไปเบิ่งปลาอยู่ฝั่งนู้นเนาะจ้ะเพราะเขาต้องเมื่ออยู่ทางฝั่งคุณย่างสะพานนี่จ้ะเมื่อ ขึ้นสะพานนี่ย่างไปหารถเมื่อจ้ะ โอเคย้ายกลับมาฝั่งนี้พี่น้อง <laughs> ยังบ่พาเมื่อ มาลองเบิ่งอีกฝั่งนี้เพิ่นว่า
โอ้ยได้แต่ซิว
อ่า
ที่เอา
ปลาเริ่มมาแล้วบอก ฝั่งนี้กะ บ่ละความพยายาม
พอได้มกก่อน
<laughs> ได้หลายเลยได้หันเบาเคน
ไปบ้านนึง
เอา ยกเบิ้งยกเบิ้งซะเลย ยังมันอยู่กะได มืดฟ้ามืดฝนเด้อจ้ะเวลาตอนนี้ก็สิประมาณจักเกือบห้าโมงแล้วแหละ แต่ว่ามันหักมืดฝนนี่มันเบิ่งคือจังมืดจ้ะ สู้ๆว้าต้นไม้บักใหญ่มาพุ่นไปละพุ่น พุ่นพุ่น <laughs>
น้ำแห้ง
น้ำมันแห้งจ้ะน้ำมันขึ้นเรื่อยๆอยู่เลย ระหว่างรอบ่าวเคนยกยอสติ๊กก็มาเก็บมะเขือพวงจ้ะ ดกขนาดเลย คุณนะ อันนี้มันแก่แล้วเด้อจ้ะ กูมีคนเก็บกู ดกแต้มต้นเลย สติ๊กเก็บได้ตั้งหลายเลยเด้อจ้ะเอาหน่วยอ่อนๆมันที กับได้กระถินแก่ นี่เอาวางไว้นี่ก่อน สิเมื่อค่อยเอาไปใส่ตะกร้ารถ กับหมากกระถินแก่เมื่อไว้กินกับตำบักหุ่งตำบักถั่ว ผูกต้นแต่ว่ามัน มันแก่พอกระเทินมันแกะบ่ได้ ต้นนี่ก็ ดกขนาดสติ๊กเก็บแล้ว นี่จ้ะ มันสิเป็นกินฟักอ่อนก็บ่ได้มันสิแกะเอาเม็ดก็บ่ได้จ้ะมันพอกระเทินเลยนี่ นี่ ต้นกระถินวืดเลย เก็บพักเมื่อพร้อม ระหว่างเราบอกเคนยกยอ ยังมันอยู่เลย น้ำก็ขึ้นเรื่อยๆ โอ้โอ้กำลังสิออกหนึ่งตัว โตเดียวอีหลีปลาซิว ปลาซิวอ้าว อ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งสรุปยอดผลอีกทีจ้ะพอได้หน่อยได้หลายสำไรเนาะจ้า โอเคยังมันง่ายจากมุมนั้นมามุมนี้พี่น้องจ๋า ปลาซิวอ้าวหลายหลายมันหักรอดสะดุ้งห้องห่างโพด สนาวถี่กว่านี้เด้อมา
โดดไปแล้วตัวนึง
โดดไปแล้วมึงเด้อมึงเด้อปลาค่ะฮันเด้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  รอด โอ้ยบอกเคนเลยพิษคิดพิษเอาห่างมาเนาะ
ไม่งั้นได้หลายนะพี่นี่ ได้ประบาทเลย แต่มันรอด
ถึงว่าหมายหั่นหาหมายที่เขาลงข้างหน้าบ้านเขาหามันคือบ่ได้
ว่าเออ
ปฏิเทศเลยสะดุ้งเพิ่นห่างโพด
มันรอดนะ
มันรอด ตัวน้อยมันหลายเนาะตัวใหญ่หวังเอาตัวใหญ่นี่เปอร์เซ็นต์หน่อย
เพราะน้ำแบบเนี้ยปลามันจะเข้ามาฝั่งเนาะ
แม่น ย้อนแสงจักหน่อยอยากมืดๆ
มาลุ้นรอดจะโต
ตัวใหญ่ๆเข้าให้นะแม่บ่รอดหั่นน่ะ
รอดไปแล้ว
รอดไปเบิดเลยไป
รอดไปเลย
ไปไปเมื่อ
เมื่อยเปล่า
เมื่อเปล่าๆมาเบิ่งผลงานกันเนาะจ้าให้บ่เคนเก็บสะดุ้งก่อน
ได้หลายอยู่เด้อ
สิได้
นี่ไง นี่ดิ ถ้าเป็นเป็นเมนูเย็นนี้ก็จะเป็นทำอะไรดีปิ้งบัก
โอ้ ปิ้งกินกับตำบักถั่ว
ปิ้งตำมักถั่วกับผักโอ้พอดีเลย อ่าน ได้กับข้าวเย็นเลย หมอ นี่
เขือพวง
มะเขือพวง
มันดกอีหลีเลือกเอาแก่กับบ่แซ่บเอา
มะเขือพวงภาษาอีสานเอิ้นมะแข่ง
อ่อนๆ มาแข้ง เบิ่งน้ำ
มะแข่ง
แห้งขึ้น
สบายใจแล้วล่ะครับ
ปลาหลายจ้ะแต่ว่าเอาสะดุ้งมาห่างโพดเนาะ
ครับเราจะดุ้งมาผิดเนาะแต่ติ๊กโอกาสหน้า
ถ้า ถ้าเอาอันเก่าที่เราเคยใส่สิพอดี
ดูแล
ถึงถึงว่าบ่อนแรกที่เราลงหนาตรงที่ว่า
มันจึงบ่ได้เนาะ
มันคือบ่ได้ที่แท้เลย
หายยกหายยกหาย
ยกหายยกหายคือสะดุ้งเราห่าง
เราต้องมาถางไว้ถางไว้สะดุ้งขี่มาลงเอา เพราะว่าปลากระทิง
มาตั้งแต่น้ำหน่อยเดียว ตอนนี้เต็มหมดเลย
เต็มไปหมด
ไป
มันจะขึ้นหลายกว่านี้อีก
กลับจ้ะได้พออยากพอกินแล้ว
ครับผมบ่ผิดหวัง
เบาเคนเลยเบาเคนระหว่างเผื่อได้ปลาตะเพียนใหญ่เพิ่นว่า
เอาครับ นี่เห็นใหญ่เพราะว่าน้ำมันเทง
บ่บ่อนเนี่ยเคยหว่านแหได้ได้หลายเทื่อ
ได้ได้หลายรอบเลย
แม่น
เสียปลานิลใหญ่
แต่มารอบนี้โมเมนต์มือของเฮา
ครับผม
ถือว่าสู้เต็มที่แล้วสำนิกเอาจ้าได้พออยากพอกินอยู่
ได้อยากได้กินแล้วครับ เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับเราพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า